สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับรักเกษตรนะครับ เหมือนเดิมนะครับ วันนี้หลังจากที่ได้นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับองุ่นนะครับ ซึ่งก็ได้ทำคลิปขึ้นมาใหม่ ตั้งแต่ วิธีการเลือกการตัดสินใจในการปลูกองุ่นนะครับ ว่าเราจะมีวิธีการเลือก และปลูก พันธุ์อะไรอย่างไรนะครับ ก็มีตั้งแต่ คลิปที่เป็นการ สิ่งที่ต้องรู้ก่อนที่จะปลูกองุ่นนะครับ แล้วก็ จากนั้นจะเป็นวิธีการปลูกนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นคลิปที่เกี่ยวกับ การสะสมอาหารนะครับ ซึ่ง ก็มีเพื่อนๆหลายคนนะครับ ก็สงสัย มากนะครับว่าการสะสมอาหารจะทำอย่างไรและมีวิธีการอย่างไรนะครับ ซึ่ง ก็ได้ทำคลิปลงไปแล้วนะครับ ก็เพื่อนๆก็สามารถย้อนเข้าไปดูได้นะครับใน ช่องรักเกษตรนี้นะครับ ซึ่ง จากนั้นนะฮะสืบเนื่องมา จนถึงคลิปนี้นะครับ ก็จะได้นำมา พูดถึง เรื่องของหลังจากที่เรา สะสมอาหารเสร็จแล้วนะครับ แน่นอนว่าเราจะต้องทำการพรูน การพรูนนะครับก็เป็น ภาษาอังกฤษนะครับ ซึ่งมันบางทีมันจะเป็นใช้ในกลุ่มเฉพาะองุ่นเนี่ยครับ เพราะฉะนั้น เราอย่าไปงงนะฮะการพรูนก็คือการตัดแต่งกิ่งนะครับ ซึ่งก็หมายถึงว่าการตัดกิ่งเพื่อ จะเป็นการเลี้ยงต้น หรือว่าจะเป็นการให้ออกผลผลิตเอาผลผลิตนะครับ ก็เหมือนกันนะครับ ฉะนั้น เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะฮะ ก่อนที่เราจะ พรูนนะครับ แน่นอนว่าเราก็จะต้องมีการสะสมอาหารมาแล้ว แล้วเราก็รู้แล้วนะครับว่า เราจะพรูนได้เมื่อไหร่นะครับ ซึ่งก็ตามคลิปที่ได้นำเสนอไปในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่งเพื่อนๆที่ยังไม่ได้ ดูหรือว่ายังสงสัยหรือไม่เข้าใจนะครับ ก็ย้อนกลับไปดูได้นะครับ มันจะมี ให้เราดูได้ตั้งแต่ต้นมาจนถึงตอนนี้นะครับ โดย การพรุนนะฮะก็เราจะสังเกตง่ายๆก็คือ1ก็คือกิ่งนะฮะก็จะเป็นกิ่งที่มีสีน้ำตาลเนาะกิ่งที่มีสีน้ำตาลนะครับแล้ว2ก็คือตานะครับ ตาของต้นองุ่นนั้นของกิ่งองุ่นนั้นจะต้องเป็นตาที่แบบ มีความเต่งตึงนะฮะเหมือนหยดน้ำหรือเหมือน ยังไงครับ คือแบบ มีความสมบูรณ์ ประมาณนี้นะครับ และ ใบนะฮะใบก็จะมีตั้งแต่ใบแก่นะครับจนถึงใบที่เริ่มมีสีเหลือง นะครับเนื่องจากว่าเรางดน้ำนะครับ โอเคครับเมื่อเรารู้แล้วว่า กิ่งเราโอเคพร้อมแล้วนะครับเรามาทำการพลูนนะฮะ หลักๆการพลูนนะครับสำหรับมือใหม่นะครับก็ ถ้าเป็นในช่วงประมาณหลังจากเดือนนี้นะฮะวันนี้ก็เป็นวันที่ 27 ธันวาคมนะฮะ 2563 นะครับ ช่วงหลังจากช่วงนี้ไปหรือว่าช่วงประมาณหน้าหนาวนี้นะครับ ปลายหนาวเนี่ยนะครับก็จะทำการ ตัดกิ่งแบบสั้นนะครับ แบบสั้น ก็คือ มีไว้ประมาณ2ตานะครับ1ตา2ตาหรือ3ตาก็แล้วแต่ความสมบูรณ์ของตาอีกทีนะฮะ เพื่อให้ เราสามารถเลี้ยงกิ่ง หรือว่าเขาเรียกว่าเซตกิ่งเข้ามาใหม่นะฮะเพราะว่าช่วงหลังจากนี้ไปจะเข้าสู่หน้าร้อนกิ่งจะเจริญเติบโตได้ดีนะครับ ต่อมาก็คือ2ก็คือการพลูนในช่วงของ ฤดูหลังจากหน้าร้อนไปนะฮะก็คือช่วงฤดูฝนก่อนฤดูฝนจนถึงฤดูหนาว ฤดูนี้นะครับ เราจะทำการตัดแบบ ยาวนะครับก็คือจะไว้ที่ประมาณ7 ถึง 8 ตานะครับ แต่ลักษณะของการตัดนั้นก็จะขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ด้วยเช่นกันนะครับบางพันธุ์ก็อาจจะต้องใช้ 5-6 ตา ต้องไว้ 5-6 ตาหรือบางพันธุ์เอาไว้ 7-8 ตานะครับก็แล้วแต่สายพันธุ์อันนี้ก็เพื่อนๆก็ไปศึกษาดูอีกทีนะครับ ต่อมานะฮะเมื่อเรา รู้วิธีรู้แล้วว่ามีการตัดสั้นตัดยาวนะครับมาดู ขั้นตอนนะฮะเนื้อเรื่องจริงๆที่เราจะเข้าวันนี้ก็คือว่า ก็จะมีอยู่3ขั้นตอนง่ายๆนะก็คือหลักๆให้เพื่อนๆนั้นเอาไปปฏิบัติเลยนะฮะก็คือ1นะครับ การตัดนั้นก็จะต้องตัดเหนือตานะฮะ ก็คือตัดระหว่างข้อนั้นจะมีตาอยู่นะฮะ ตาบนตาล่างเพราะฉะนั้นเราจะต้องตัด เหนือตาก็คือไม่ตัดระหว่างตรงกลางหรือว่าตัดชิด เหลือช่วงเหนือตาไว้เยอะนะฮะให้ตัด ชิดๆตรงตานะครับ เพื่อไม่ให้เกิดกิ่งแห้งหรือสะสมเชื้อโรคนะครับ 2 ก็คือการตัดนั้นก็ จะต้อง ในหนึ่งกิ่งนะครับมันจะมีตาอยู่ มันจะเรียงตัวกันด้านบนล่าง นะครับ ซ้ายขวาก็แล้วแต่กิ่งมันจะไม่เรียงให้เราแบบเหมือนกันทุกกิ่งนะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องเลือกกิ่งที่ตาที่อยู่ ด้านบนสุดนะฮะ ตาที่ อยู่ด้านบนของกิ่งนะครับเพื่อ ให้การเจริญเติบโตนั้น ไปได้ด้วยดีนะครับและก็สามารถเจริญเติบโตได้ดีนะครับ ต่อมาข้อสุดท้ายนะครับข้อที่3ก็คือ เมื่อ ไม่ว่าเราจะตัดสั้นหรือตัดยาวเสร็จแล้วเราก็จะต้องมีการเด็ดใบ ใต้กิ่งใต้ตานะครับเด็ดใบออกให้หมดนะครับ อย่าให้เหลือนะฮะเพื่อเป็นการกระตุ้นให้เกิดการแตกตาที่สม่ำเสมอและพร้อมเพรียงกันมากขึ้นนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ จะ มีการฉีดพ่น หรือว่าป้าย ทา สารกระตุ้นการแตกตาดอกนะครับหรือว่าการแตก ตาให้พร้อมกันนะครับ ซึ่งหลังจากนี้นะครับก็จะมีวิธีการอย่างไรหลังจากที่เราพรุนไปแล้วนะครับ ก็จะนำเสนอให้ในคลิปต่อไปนะครับเพื่อไม่ให้แบบเป็นการยาวเกินไปนะฮะเพื่อให้ไม่ให้เพื่อนๆนั้นงงนะครับเราจะค่อยๆเรียนรู้ไปพร้อมกันนะครับก็อย่าลืมติดตามนะฮะช่องรักเกษตร และ Facebook วิริยะฟาร์มนะฮะก็จะนำเสนอ เกี่ยวกับองุ่นนะครับวิธีการปลูก ตอนนี้ก็คือจะทำตั้งแต่การเลือกการปลูก จนถึงการ ให้เพื่อนๆนั้น เก็บเกี่ยวผลผลิตได้เลยนะครับ หลังจากที่เราพูนเสร็จแล้วก็จะมีการจัดการการฉีดพ่นดอแม็กการฉีดพ่น GA ยืดช่อนะครับซึ่งขั้นตอนนั้นก็จะเป็นคลิปต่อๆไปนะครับก็ถ้าสนใจก็อย่าลืมติดตามได้นะครับใน ช่องรักเกษตรนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ